หากชีวิตเจอมรสุมภาวนาบ่อยๆ ประโยคเดียวสั้นๆ พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้น พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน 3 วัน 7 วันข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นั้นหากชีวิตเจอมรสุม ต้องภาวนาบทนี้บ่อยๆนะคะ ประโยคเดียวสั้นๆ พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ค่ะ ลองมาติดตามรับชมรับฟังกันดูนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ พระคาถาที่ว่านั้นก็คือ พระคาถาแผ่เมตตาค่ะ ขออโหสิกรรมของหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลาน โดยให้ว่าตามนี้นะคะ พุทโธกัมมะถาโมกัมมะจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพสัมมาสัมพุทธเจ้า พระคาถาบทนี้เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน ท่านได้เจริญภาวนาทุกวันค่ะ ก่อนที่จะออกบิณฑบาตว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วยนะคะ เพราะปรากฏว่าการเจริญพระคาถานี้ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอ้สี เลิกอาละวาดคนแถวนั้น คนเดินเรือในแม่น้ำน่าน เพราะว่าหลวงพ่อเงิน ท่านจะภาวนาทุกทีตอนที่ท่านออกบิณฑบาตทางเรือค่ะ มันจะคอยว่ายน้ำตามเรือ ไม่ทำอะไรผู้คน จนบางที ถ้าหลวงพ่อเงินท่านจะข้ามแม่น้ำว่ากันว่ามันจะว่ายมาหาหลวงพ่อเงิน ก็จะนั่งบนหลังมัน ข้ามน้ำไปได้ค่ะ พระคาถา นี้เป็นพระคาถาเดียวที่สมเด็จโตใช้สะกดจระเข้นะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้คือหลวงพ่อใหญ่แห่งเมืองพิจิตรค่ะ หนึ่งในอาจารย์สมเด็จโตและพระคาถานี้ หลวงพ่อไปแห่งวัดท่าหลวง ได้ใช้เสกตะกรุดกระดูกแล้ง จนเลื่องลือ ด้วยที่มาของพระคาถานี้นะคะ เชื่อกันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคน มีอาชีพหาปลาตลอดชีวิตค่ะ ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่า ตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานมาก่อน แต่มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกร ผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากอยู่หลายภพหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปใน7 วัน จึงควรที่จะสั่งสอนให้ภาวนา เพื่อไม่ให้ไปทางอุบาย รุ่งเช้าพระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัย พอไปถึงพระองค์ทรงแสดงพระฉับพลันนรังสี จนตากับยายสองคนเลื่อมใสเป็นอย่างมาก ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ถามว่าอยากรวยไหม ตากับยายก็ตอบว่าอยาก พระองค์บอกว่าตถาคตจะให้คำภาวนาแล้วจะรวย ตากับยายก็ดีใจ แต่ต้องนั่งบนภาวนาไปหนา ห้ามจับปลาหนา ตากับยายทั้งสองก็รับคำ ก็นั่งภาวนา คำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ คือพุทโธกัมมถาโม กัมมจุติสัมพุทโธ ตากับยายก็ภาวนาผ่านไปได้7 วัน ทั้งสองก็ตายลง นายนิรยบาลก็มารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตายนั้น ทำให้ดวงวิญญาณทั้งสอง จิตจับอยู่ที่คำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปถึงสำนักพระยายมราช นายบัญชีก็อ่านความดี และความเลวของดวงวิญญาณทั้งสองนี้ และเรียกวิญญาณกุ้ง ปลา เต่า ที่ยายเคยฆ่ามาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมา ก็มีเต่ามาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาคาถานี้ เป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรม ฉันไม่โกรธเธอหรอก อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พญายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ ตรัสว่าไม่มีเจ้าทุกข์ตากับยายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเกิดที่จาตุมหาราชิกา ตายายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้งฆ่าปลาฆ่าเต่ามามากมาย แต่ทำไมถึงได้ไปเกิดที่สวรรค์ พญายมราชก็บอกว่า ก็เพราะว่าพระที่พวกเจ้าเจอ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธกัมมาโมกัมมจุติ สัมพุทโธ แปลว่ากรรมใดๆขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยพุทธานุภาพของพระสัมมาสัมพุทโธนะสิ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมให้หมด ท่านว่าดวงจิตเจ้าทั้งสอง ผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิไปได้ ได้ไปจตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลละได้ไปพบกับเทพบุตรเทพธิดาทั้งสององค์นี้ จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ จนตกทอดมายังพระครูใหญ่ แห่งเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์โต และหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกที เลยได้เรียนจำกันสืบมา อานิสงส์ของธรรมทานการให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ ทั้งปวงนะคะ เพราะธรรมทานเป็นบุญใหญ่บารมีมาก อานิสงส์สูงยิ่ง เพราะเป็นการให้ปัญญา ให้สติให้แสงสว่าง ให้ความสุขความสงบชุ่มเย็นอันแท้จริง แก่คนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้สุขกายสุขใจกันทั่วหน้า ด้วยพลังบุญแห่งภาวนา สมาธิ การแผ่เมตตาอโหสิกรรม เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างสรรเสริญยินดีร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ แห่งการสวดมนต์เจริญภาวนาสมาธินั้น ด้วยเหตุนี้ บุญแห่งธรรมทานจึงเป็นทานที่มีบุญบารมีสูงค่ะ ผู้สร้างบุญได้บุญมาก อานิสงส์ก็แรงนะคะ เพราะเป็นบุญแห่งปัญญาที่ให้แก่ตนเองและผู้อื่น ได้ครบทุกอย่างค่ะ เป็นการที่ได้ถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริง ผู้สร้างบุญจักได้รับพลานุภาพ แห่งบุญอยู่ทุกขณะดังเงาตามตัวนะคะ ติดตามจิตวิญญาณกระแสแห่งบุญนั้น จะตามส่งผลบุญจะเกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อผู้รับสวดมนต์ทำสมาธิ มหาอานิสงส์บารมีเกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ เมื่อผู้รับอโหสิกรรม ให้อภัยทานเป็นอโหสิกรรมค่ะแผ่เมตตาอุทิศบุญแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บุญเกิดขึ้นทุกครั้ง ที่ผู้รับเกิดปิติเกิดความสงบแก่กายใจ และเกิดจิตมหาสติเกิดปัญญามหาบุญบารมีเกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ เมื่อผู้รับมีความสุขและแบ่งปันความสุขกายสุขใจ แห่งบุญนั้นๆต่อไปนะคะ เมื่อมีคนสวดมนต์แผ่เมตตาทำสมาธิ เราผู้สร้างทานก็ได้รับมหาอานิสงส์แห่งบุญนั้นๆด้วย ผู้รับพัน ผู้คนบุญจะเข้ามาหาเราพันทาง หมื่นทางแสนทาง กระแสบุญถูกส่งถูกรับแผ่ขยายต่อๆออกไป ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อำนาจบุญพลังแห่งความดีงาม สว่างสงบชุ่มเย็นแผ่ไพศาล ไปทั่วอนันตจักรวาล กระแสบุญเกิดขึ้นตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้การสร้างธรรมทานจึงเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์แห่งบุญบารมีสูงยิ่ง เปรียบดังเราปลูกต้นบุญ อำนาจแห่งบุญก็เจริญเติบโตแผ่ขยายออกไป แตกหน่องอกงามออกดอกออกผล แผ่ขยายบุญออกไปตลอดกาล ดังนั้นแล้วหากท่านได้ฟังคลิปนี้ ก็อย่าลืมแชร์พระคาถานี้ออกไปให้มากๆนะคะ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านทั้งหลาย ที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่องของเราด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังค่ะ มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ